อันนี้ควายของชาวบ้านเด้อครับพี่น้อง ทั้งผีเพิ่นสิปล่อยแน่นี่นะครับบ่สนเข้าบ่บ่บ่ผูกบ่มัดวันเถอะครับจะเป็นลักษณะแนวนี้เลยปล่อยแบบคือควายป่านี่หากินเองครับตามธรรมชาติแต่เพิ่นก็สิมาเยี่ยมมายามบ่อาทิตย์ละเทื่อครับเอาเกลือไปให้มันกินมันก็สิจำเจ้าของมันได้ครับ แต่ว่าผู้ใดมักน้องควายน้องงัวนี่แล้วครับบ่ได้กินครับ มันมันออกลูกกลางป่าก็แม่มันก็กินเอง ก็จบไปครับมีแต่โตนอ้วนครับพุ่นนะเข้าแถวกันสวยงามขนาดครับพี่น้อง